สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน พูดเสียงดังไม่ได้ลูกตื่น ลูกร้องหลัง FC ครับวันนี้ครับนะ ก็ได้มาอัปเดตนะครับนะ เรื่องของ คลิปเสียงของ น้าไหลนะครับนะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับนะเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการ รับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามา ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็ท่านใดเข้ามาคอมเมนต์ชื่อบุคคลที่3นะครับพี่ครับกับผมรับผิดชอบเนาะ คืออย่างเงี้ยพี่ครับนะก็ ป้านะ ก็ยังไม่ได้ส่ง ป้าบอกว่าป้าได้รับคลิปเสียงของ คนนอนนาแล้วก็คือของ น้าไหลในสิ ได้รับคลิปเสียงแล้วแต่ว่าเดี๋ยว ยังไม่ได้ส่งให้กับทนาย นะครับยังไม่ส่งให้ทนาย แล้วก็ป้ายังบอกว่าเดี๋ยว มีประชุมทนาย นะครับไปประชุมทนายมานะครับก็รอลุ้นกันว่าไอ้คลิปเสียงเนี่ยของน้าไหลเนี่ย มันจะช่วยอะไรได้ไหมแต่ผมว่าน่าจะช่วยได้นะครับถ้า ป้าเอาไปให้ทนายดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว ทนายคงจะบอกครับว่ามันสามารถ ช่วยอะไรได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นสมมตินะสมมติถ้ามันเป็นคลิปเสียงของตำรวจเนี่ยนะ ที่บอกว่าชี้นำให้พยานพูดอย่างนั้นพยานพูดอย่างนี้ถ้าเป็นคลิปเสียงนั้นนะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเด็ด จริง ถ้าเป็นคลิปเสียงอันนั้นนะ ผมบอกเลยว่าเด็ด คลิปถ้ามันสมมติว่ามันเป็นคลิปเสียงที่ ตำรวจเนี่ย สั่งให้พูดอย่างนั้นสั่งให้พูดอย่างนี้คือเหมือนมาชี้นำ ครอบครัว ตากับยายนะครับนิทานนะครับนิทานนะ ผมคิดนะถ้ามันเป็นคลิปเสียงนั้นนะ โอ้โห เรียบร้อยครับ มีประโยชน์นะมีนะ มีนะครับ มีครับ มันชี้ให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าที่ ว่าทำงานไม่ชัดเจน นะครับไม่โปร่งใสอะไรเงี้ยมันก็เป็นการที่ แต่ทีนี้ผมไม่รู้ว่า ชั้นฎีกาเนี่ยในนิทานเรื่องนี้มันสามารถที่จะยื่นหลักฐานเพิ่มได้หรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะยื่นหลักฐานเพิ่มได้หรือเปล่าแต่ถ้ามันยื่นได้ก็ถือว่าดีนะ ยื่นหลักฐานพยานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ ไม่แน่ใจ ถ้า คลิปเสียงเนี้ยนะ น้าไหลมันส่งให้ พ่อพระเอกตั้งแต่หลัง ชั้นต้นอ่ะ โอ้โหอุทธรณ์วันเนี้ย สบายเลย นะสิ นะแต่เราก็ยังต้องรอลุ้นครับว่า ไอ้คลิปเสียงของน้าเนี่ย มันจะเป็นคลิปเสียงแนวไหน อย่างไรแต่ผมเดานะครับอันนี้ผมเดานะว่าน่าจะเป็นคลิปเสียงที่ ตำรวจเรียกให้ปากคำ ที่สปอ.นะครับ ตำรวจ เรียกตาเรียกยาย เรียกน้ากระต่วย เรียกน้าไหลเนี่ย ไปให้ปากคำที่สปอ.อาจจะเป็นคลิปเสียงที่ชี้แนะชี้นำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับหรือว่าจะเป็นคลิปเสียงที่โทรมา หา น้าไหล นะครับคลิปเสียงที่โทรมาหาน้าไหล แล้วก็บอก ชี้นำอย่างนั้นชี้นำอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมเดานะผมเดานะ ผมเดานะ ผมเดา ก็ติดตามชมครับติดตามชมได้นะครับว่ายังไงก็ภาวนาให้มัน มีประโยชน์แล้วกันคลิปเสียงของน้าไหลเนี่ยนะครับนะ ภาวนาให้มีประโยชน์แล้วกัน นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ทนายแล้ว ว่าทนายจะเอาไปใช้ยังไงอะไรยังไงก็อยู่ที่ทีมงานทนายชุดใหม่ ที่เขียน แก้ฎีกาครับว่า จะเอายังไงกับคลิปเสียงตรงนี้ ช่วยได้ไหมหรือช่วยไม่ได้อะไรเงี้ย มันอยู่ที่ทนายชุดใหม่ นะครับ FC นะ อ่ะแต่อย่างน้อยมันก็ส่งให้อ่ะ แต่อย่างน้อยแล้วไหลมันก็ส่งให้อ่ะมันถือว่ามันยังโอเคอ่ะ FC นะครับ มันถือว่ามันยังโอเคอ่ะ นะครับ ไม่เป็นไรสิครับวันนี้นะครับป้าก็ไปประชุมกับ เมื่อวานปะไม่แน่ใจนะ ไอ้ไลฟ์สดเมื่อกี้นี่คือไลฟ์สดของเมื่อคืนนี้ปะเมื่อวานน่าจะไปประชุม กับ ทนายลุง นะครับกับทนายลุง ถึงการฎีกาแหละ นะถึงการฎีกา นะครับ ถึงการฎีกานะสิก็ เราก็ต้องรอดูไว้สิครับนะเราก็ต้องรอดูครับ เราก็ต้องรอดูว่ามันจะมีผลยังไง นะครับ มันจะออกมาแนวไหนยังไงเราต้องรอดู นะครับ เราก็ให้กำลังใจเตรียมนะ ให้กำลังใจกัน นะครับ ให้กำลังใจกัน นะครับ ก็ภาวนาให้ คลิปเสียง ของน้าไหลเนี่ย มันมีประโยชน์แล้วกัน ให้มันช่วยลุงกับป้าได้แล้วกันเราก็ภาวนาให้นี้ดี นะครับ ได้เข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ทีเนาะ นะครับวันนี้ก็ไป มาเมืองกาญทองผาภูมิ นะครับพาลูกๆครอบครัวมา ทำบุญนะครับ ที่วัดพุทโธภาวนา นะครับภาวนาพุทโธ อยู่ที่ทองผาภูมิ นะครับมาเลี้ยงพระเพลกันนะพี่ครับนะมาเอาบุญนำกันในยามเช้าก็ ครบรอบ3 ปีพี่นะครบรอบ3 ปีที่ แม่ผมได้ จากไปนะครับช่วงนั้นลุงป้าก็มางานอยู่ ถ้าใครจำความได้ครับนะ ช่วงนั้นนะครับ ก็มางานอยู่ก็ วันนี้ก็เลยมาทำบุญพานนจุน พาลูกๆมาทำบุญกัน ที่ ทองผาภูมิครับนะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปล่องแพกัน พี่ แต่ตอนนี้ก็ ฝนมันก็ตกเลยพี่เนาะ ฝนตกครับ นะ ไม่รู้ว่าสายๆตอนนี้ ไม่รู้ว่าสายฟ้าจะเปิดหรือเปล่านะเขาบอกว่าพายุเข้าผมก็ไม่รู้กันว่าเข้าเมื่อไหร่ นะ โอเคพี่ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ